สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพ้อกับยายน้อยพาแซ่บในช่องยายน้อย Family อีกแล้วนะจ๊ะยายน้อยมื้อนี้ยายน้อยสิพามากินข้าวพี่น้อง เจียวปลาแดกต่อน เนื้อเนื้อหมูแดดเดียวจะทอดจ้ะ แล้วก็ แกงเห็ด ใส่ปลา ปลาปลาซ่อนทะเลแม่พี่น้องปลาแห้งบ้านเฮาล่ะแล้วการ ผักชะอมผักขาล่ะแล้วก็ผักลวกหลากหลายเลยทั้งผักลวกผักบ่ลวกพี่น้อง ข้าวสิบบาทพร้อม <laughs> มื้อนี้หิวข้าวแม่พี่น้องมามาจ้ามากินข้าวนำยายน้อยเด้อค่ะ กินหยังก่อนจำปลาแดกจนนอนวิ่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิคุยปลาแดกให้พี่น้องเบิ่งจักบาทนะ จำให้ก่อน มาจ้า อันนี้ก็เอิ้นหยังพี่น้องผักขอบแคบพะนะแม่นบ่ ยอดอีหยังเขาเอิ้นเขาเอิ้นผักขอบแคบ ยายน้อยเอิ้นผักขอบแคบ ไปเปิดจ่องหน่อยมั้ง
ไม่รู้
ผักหลากหลายพี่น้อง ผักแห้ง มีทั้งต้มทั้งมาต้มจ้ะ อืม พริกหยวก มาแซ่บๆน้ำยายน้อยเลยจ้า ตัวเด็ดกับเขายายน้อยอาจจะบ่คือผู้อื่นเนาะ ง่ายๆแต่แซ่บ ถ้ากินบ้านเฮากับบ่มีอิหยังมากมายต้องปรุงเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีแต่ชูรสปลาแดก เกลือแค่นั้นล่ะ ผักบุ้งลวกก็มีพี่น้อง กินกับปลาแดกของข้อย มาเด้อจ้าพี่น้อง ใส่มือนี่คือเก่าแล้วจ้ะ จอนก็มาอยู่ สีกปลาแดกก่อนพี่น้อง มะเขือต้มก็มี มะเขือบ่ต้มก็มีจ้ะ ฮ้อนหลายพี่น้องมื้อนี้ ผมก็บ่ได้สระก็เลยม้วนขึ้นแบบ มาลั่นเปิกเลย มาพาพี่น้องกินข้าวจักวางจักข้าว จักนิดจักหน่อย กวางตุ้งดอก มื้อเจ้าได้หยังกินแล้วมากินน้ำยายหน่อยได้อจ้า ผักหลายแนวกินบ่ ตัวบ่ถึงพี่น้อง ผักในตู้เย็นมันสิเน่าแล้วก็เลยเก็บออกมาลวกมาเลย ยำผักบ่แหลก เนื้อแห้ง <laughs> แถวมีครบสุเหลี่ยมเลยพี่น้อง แห้ง ห้องยำของบ่ค่อยขาด ปลาแดกนะ ตอนปลาแดกจ้ะ พริกหยวกต้มนี่น่ะ อืม มันมีไฟปิ้งคือเพิ่น มันอยู่ห้องเช่าเนาะ แกงอันนี้ลูกสาวมักเลยนี่พี่น้อง ที่จริงมันใส่ปลาทอด เอาปลาทอดแช่ไว้ในตู้ โดนอะไรไม่ได้เห็ด มาเสียวมาเห็ดมื้อนี้โอ้ยไปเบิ่งแล้วใส่บ่ได้เลย ก็เลยได้เอาไปแห้งปลาจิโกะ ลูกสาวใหญ่ซื้อมาให้มาฝากตะโดดแล้ว ไอช่อนทะเลปลาหัวตัก เขาเนี่ยสิบบาทถึงมาเดือ มาเด้อมากินแกงเห็ดกับยายหน่อยกับแจ่วปลาแดก ผักเอาขึ้นโต๊ะมาหมด ไม่ได้ท่านแบ่งให้ลูก ตักง่ายๆแจ่วปลาแดกก่อน เนี่ยไม่ได้สับคือเพิ่นดอกมันเฝ้า มันสับมันต้องเลยเผาเครื่องพวกนั้นนอกพี่น้องข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้องควายหอม อันนี้เร่งด่วนจ้ะ เร่งด่วนพริกสด คั่วกระทะ อืม มาทั่วไปถึงแล้วพี่น้องพาพี่น้องกินแต่ข้าวแล้วก็ สิลาพี่ลาน้องไปกินกับลูก มาเด้อไผว่าท่านมีในกินแรกมาเอาน้ำเยอะหน่อยไปกินนะจ๊ะ เยอะแยะเลยพี่น้องเลย ของเหลือในตู้เย็นเฮาเอามา รี เฮ็ด ที่จริงใส่ปลาทอดหอมพี่น้องแซ่บหอม ปลาแดกปลากระดีหน่อย ปลากระดีเจ้านี่ปลาแดกเจ้านี่นัวอยู่จ้ะ ครับ อืมหยังวะ ผักก็กินบ่ทั่วบ่ถึงหรอกจ้ะ น้ำผักไหลลงคอ พาพี่พาน้องกินแซ่บบ่พี่น้อง <laughs> ยายน้อยแซ่บอยู่เด้อ ข้าวเกลี้ยงเลยพี่น้องเอ้ยบ่มันหน่อยเด้อข้าวสิบบาท เลิกงานมากก็ไม่ใช่คำๆพี่น้อง มาเหลือของในตู้เย็น นัวอยู่เลยจ้ะ เขามาแล้วก็จะได้ลาพี่ลาน้องไป ตั้งจำกัดเจ้าของข้าวเหนียวสิบบาทยังไม่แรงจ้ะ บ่บ่บ่อิ่มดอกพี่น้องฮะให้จำกัดเอาซ้ำนี่ บังคับตัวเอง ข้าวเหนียวเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสิไปกินกับลูกอีกอยู่ <laughs> มาพ่อ อืม หายคิดฮอดพี่น้องชื่อนี่ละจ้ะ เคยได้มาแล้วบ่ได้มาก็คิดฮอดจ้ะ หากพี่น้องสุขุสุคนนะจ้า คิดฮอดคิดถึงจ้ะเอาละจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ยายน้อย Family ยายน้อยพาแซ่บกลับมาพ้อพี่พ้อน้องซ้ำนี่เนาะค่ะขอลาพี่ลาน้องไปซ้ำนี่ก่อนแต่เดี๋ยวสิไปกินกับลูกหลังไม่จ้ะมื้อนี้คิดฮอดพี่น้องได้มาซ้ำนี่นะจ้ะ สวัสดี เออเดี๋ยวค่ะเดี๋ยว <laughs> ก่อนลาพี่น้องไปกะอย่าลืมนะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกลิ้งกลิ้งให้ยายน้อยนำเด้อจ้า เพื่อว่าเฮาสิได้มาพ้อกันทุกมือทุกมือจ้า รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ